คลิปนี้เรามาแกะกล่อง iQOO Z แปด หรือว่า iQOO Z แปด นั่นเอง ก็ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องนอกนะครับที่ผมได้สั่งมานะ ก็ราคาที่ผมได้มานะครับ ตามนี้เลยนะครับประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ดอลลาร์นะครับ ก็เป็นเงินไทยเนี่ยประมาณ หกพันสี่ร้อย กว่าบาทนะครับที่ได้เสียไปนะครับในบัญชีธนาคารนะครับที่มันขึ้นตัดยอดไปนะครับ ก็วันนี้เนี่ยมาถึงมือผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็คือการจัดส่งเนี่ยค่อนข้างเร็วเลยนะครับ ประมาณ สิบ วันนะครับได้แล้วนะอะขอฝากเพจชี้เป้ากันไว้ด้วยนะครับ ก็เพจนี้เนี่ยเป็นเพจเกี่ยวกับการบอกโปรนะครับว่ามันจะมีช่วงไหนอะไรยังไงลดราคาบ้างนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดมือถือราคาดีๆแบบนี้นะ ก็เครื่องนี้เนี่ยผมได้มาในราคา หกพันสี่ร้อย บาทนะครับ ก็เป็นราคาที่ค่อนข้างดีเลยนะครับนี่ก็จะมีการบอกโปรนะครับว่าช่วงไหนอะไรยังไงลดราคาเหลือเท่าไหร่นะครับ จะมีบอกโปรอย่างนี้เลยนี่ iQOO Neo เก้านะครับเหลืออยู่ หมื่นสองพัน นะครับ ตัวโปรก็เหลืออยู่ หมื่นหกพัน นะ หรือว่าจะเป็น iQOO ที่อยู่ในศูนย์ไทยนะครับ ก็มีบอกราคากันอย่างนี้เลยนะครับ ก็สามารถมาติดตามกันได้เลยนะครับ ที่เพจชี้เป้าอันนี้ หรือว่าจะมาติดตามได้ที่ Line Open Chat อันนี้ก็ได้นะครับ เข้ามาพูดคุยสอบถามปัญหานู่นนี่นั่นได้หมดเลยนะครับ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ โอเค ไปรับชมคลิปกันต่อเลย นี่เป็น iQOO Z แปด นะครับ เทปนี้ก็ดูแบบเหลืองๆนะครับ อันนี้น่าจะเป็นแบบสีเทปนะครับ ไม่ได้เป็นสีแบบที่มันดูเก่าไปนะ มาเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ ปึ๊บ นี่ นี่ครับ ด้านในเนี่ยก็จะห่อแบบ ถุงลมมาอีกทีนึงนะครับปึ๊บ นี่ ซึ่ง iQOO Z แปด เนี่ยผมยังไม่เคยเห็นกล่องเลยนะว่ามันเป็นยังไงนะครับ แกะมาครับ ปึ๊บปึ๊บ นี่ครับ มาแล้ว iQOO นี่เป็นตัวสีเหลืองๆอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเอากล่อง iQOO Neo เก้า ให้ดูนะครับ ส่วนอันนี้นะครับเป็นกล่อง iQOO Neo เก้า นะครับ ก็ iQOO Neo แปด เนี่ยจะเป็นแบบเน้นไปทางด้าน ซี พี ยู นะครับ จะค่อนข้างแรงเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของแบตเตอรี่ แล้วก็เรื่องของชาร์จเร็วเนี่ยจะเร็วมากๆนะครับ ทำไมมันดูเหลืองๆนะ แกะเลย ปึ๊บ นี่ ว้า ปึ๊บ แน่นมาก นี่ครับ มาเป็นที่เรียบร้อยนะ อันนี้เป็นร้านที่ผมสั่งมาเนี่ย มันมีหัวแปลงปลั๊กมาให้ด้วยนะ นี่ แล้วก็เปิดออกมาครับ แต่ปลั๊กเนี่ยน่าจะเป็นขาแบนนะครับ ก็ไม่ต้องแปลงนะ ก็เสียบกับบ้านเราได้นะครับ นี่อุ้ย แล้วดูกล่องนะครับ นี่มันจะแบ่งครึ่งอย่างนี้เลยนะ สังเกตจากตัว Neo นะครับ ก็กล่องเนี่ยไซส์ประมาณเดียวกันเลยนะครับ แต่ว่าดีไซน์เนี่ยจะแตกต่างกันนะครับ กล่องนี้ก็จะเป็นแบบลาย Kevlar เลยนะ ดูดิ แล้วเราก็ยังไม่ได้แกะซีลนะครับ ตัวที่ผมซื้อมานะครับ เป็นสีขาวนะ เดี๋ยวลองแกะดูสีนี่ก็น่าจะเขียนอยู่ตรงนี้ปะแรมแปด รอมสองร้อยห้าสิบหก นะครับ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ แล้วก็ ซี พี ยู เนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างแรงมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังกันกลางๆคลิปนะครับ แกะเลยปึ๊บ โอเคเอาตัว Neo เก้าไปก่อนนะครับ นี่ ฟืบ โอเคครับกล่องก็มีบุบบ้างเล็กน้อยนะครับตามการขนส่งนะครับแล้วก็ลองเปิดดูนะฟึบ อุ้ย นี่กล่องมันจะเป็นแบบอย่างนี้เลยนะดูดิมันจะวางแบบไม่เท่ากันนะครับเป็นครึ่งๆอย่างนี้เลยนะครับก็เป็น iQOO Series Z ที่ผมได้จับเป็นรุ่นแรกนะครับก็คือ แซด แปด นะส่วนตัว แซด เก้า เนี่ยมันมีแต่ที่อินเดียนะครับที่จีนเนี่ยยังไม่มีนะครับอันนี้เนี่ยไม่รู้ว่ามันอ่า rebrand มาจากรุ่นไหนนะครับน่าจะเป็น vivo สักรุ่นหนึ่งนะครับนี่อุ้ย ตัวเครื่องเนี่ยจับดูนะครับก็อาจจะค่อนข้างหนานะครับเมื่อเทียบกับ iQOO Neo เก้า ตัวนี้นะเดี๋ยวมาดูของในกล่องกันนะครับแล้วก็เรื่องของการรับประกันเนี่ยก็คือเข้าศูนย์ vivo ได้หมดเลยนะครับก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับของ vivo นะครับเข้าได้ทั้ง vivo แล้วก็ iQOO เลยนะครับการรับประกันเนี่ยหนึ่งปีนะครับแล้วก็มีเรื่องของแบตเตอรี่อย่างเดียวนะครับที่ศูนย์ไทยเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนให้ได้นะครับนอกนั้นเนี่ยคือเปลี่ยนได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นจอเสียจอแตกก็สามารถเปลี่ยนได้หมดเลยนะครับแต่ก็ต้องรออะไรนานนิดนึงนะครับเพราะว่าไม่ใช่เครื่องศูนย์ไทยนะครับอันนี้ก็สั่งนอกมานะนี่แล้วก็สายชาร์จนะครับเป็นอะไรอุ้ย เป็น ซี ทู ซี นะครับนี่เดี๋ยวนี้ให้ ซี ทู ซี มาแล้วนะครับที่จีนนะแล้วก็มีเข็มจิ้มซิมนะครับแล้วก็หัวชาร์จนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์เป็นน่าจะเป็นตัวเดียวกับ Neo เก้า เลยนะครับนี่หน้าตาก็เหมือนเหมือนกันเลยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะเดี๋ยวลอง test ให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์เนี่ยอุปกรณ์ในกล่องนะครับก็มีแค่นี้เลยนะครับกล่องนี้ก็เป็นแบบเหลืองๆอย่างนี้เลยนะครับเป็นลายแบบ Kevlar เหลืองๆแล้วก็ตรงนี้เป็น Kevlar สีดำนะครับมีประมาณนี้นะครับของในกล่องนะโอเคผมขอเก็บกล่องก่อนนะครับต่อมานะครับมาดูที่ตัวเครื่องกันบ้างนะครับนี่ตัวเครื่องเนี่ยก็คือซีลมาให้อย่างนี้เลยนะครับแล้วก็เปิดตรงนี้เลยหรือว่าจะดึงดีดึงแล้วกันนะ ให้มันไหลออกมานะครับนี่ฟึบอุ้ย ฝาหลังไม่ใช่หนังนะครับเหมือนจะเป็นพลาสติกนะครับ นี่ อุ้ยปึ๊บ สวยมากสีขาวนะครับอันนี้ฟิล์มเนี่ยก็ติดมาให้นะครับแต่ว่าไม่ได้เต็มจอนะครับก็เหมือนกับ iQOO Neo เก้า ตัวนี้นะผมก็สั่งฟิล์มมาติดเป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นฟิล์มกระจกก็ตัวลำโพงนะครับคิดว่าเป็นลำโพงคู่นะครับถ้าใครสนใจ iQOO ซี แปด ตัวนี้เนี่ยสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับผมแปะลิงก์ร้านมาให้แล้วนะครับปลอดภัยทุกร้านแน่นอนนะครับก็เดี๋ยวมาดูสเปคของ iQOO ซี แปด ตัวนี้กันสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับอันแรกเลยนะครับมีขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดหกสี่ นิ้วเป็นหน้าจอแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับแล้วมี refresh rate เนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับตัวนี้ความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus นะครับตัว iQOO ซี แปด ตัวนี้ใช้เป็น ซี พี ยู MediaTek Dimensity แปดพันสองร้อย นะครับก็เป็นตัว สี่ นาโนเมตรนะครับ ซี พี ยู ตัวนี้เนี่ยที่เห็นในบ้านเราเนี่ยก็จะอยู่ในพวก Xiaomi สิบสาม ที นะครับที่ผมเห็นนะนอกนั้นเนี่ยน่าจะไม่มีแล้วนะตัว ซี พี ยู แปดพันสองร้อย เนี่ยในบ้านเราเนี่ยก็น่าจะมีที่ Xiaomi ตัวเดียวนะครับแล้วก็ จี พี ยู เป็น Mali จี หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม ซี หก นะครับตัวนี้นะครับใช้แรมแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า นะครับแล้วก็ ROM เนี่ยเป็นแบบ ยู เอฟ เอฟ สามจุดหนึ่ง นะครับ ROM และแรมเนี่ยค่อนข้างแรงเลยนะครับคือใช้งานทั่วไปเนี่ยเหลือมากๆนะครับตัวนี้แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีแบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์มาพร้อมกับชาร์จไว หนึ่ง ร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ แบต ห้าพัน นี่ก็ทั่วๆไปนะครับ แล้วก็ชาร์จไว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์เนี่ยแรงมากๆนะครับ ใน rate ราคา หกพัน บาทนะครับที่ได้มานะ แล้วก็เรื่องของกล้องเนี่ยจะมีอยู่ สอง ตัวด้วยกันนะครับ จะเป็นเลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับ มีกันสั่น โอ ไอ เอส แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยจะเป็นตัว Depth สอง ล้านพิกเซลนะครับที่มีมาให้นะครับ เอาไว้ถ่ายรูปแบบชัดลึกอะไรพวกนี้นะครับบลูทูธนะครับเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสาม ตัวนี้รองรับ Wi-Fi หก นะครับ ยู เอส บี เนี่ยเป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะ แล้วก็มีช่องแจ็ค สามจุดห้า มาให้ด้วยนะครับ อันนี้ดีมากๆเลยนะครับ มีสแกนลายนิ้วมือด้านข้างเครื่องมาให้นะครับ gyroscope นู่นนี่นั่นมีมาครบเลยนะครับเครื่องนี้ โอเค เดี๋ยวผมพามาลองเล่นนะครับ iQOO เนี่ยก็จะมีภาษาไทยมาให้เลือกนะครับ นี่กดตรงนี้เลย ฟืบเลื่อนลงมาครับ นี่ภาษามีเยอะมากๆนะครับ เลือกไปเลยไทย เริ่มใช้งานด้วย Origin นะครับ นี่ Origin เนี่ยคือผมบอกเลยว่าโคตรลื่นนะ อ่ะ เลื่อนมาก็ยอมรับไปนะครับ นี่เป็น Wi-Fi นะครับ เชื่อม Wi-Fi หก ได้ด้วยนะ โคตรเจ๋ง อ่ะ สแกนลายนิ้วมือนะครับ เดี๋ยวลองดู นี่ มีวิธีการบอกไว้หมดเลยนะ แตะเข้าไปครับ ปึ๊บ อุ้ย สั่นนี่ก็ดีอยู่นะครับ นี่ กลางๆนะครับ ปึ๊บ อ่า นิ้ว โอเค ต่อไป อ่ะ แล้วก็มีสแกนใบหน้ามาให้นะครับ ก็ยังไม่สแกนแล้วกันนะ กดถัดไป อันนี้เป็นลงชื่อบัญชี vivo นะครับ ใช้เบอร์ไทยก็ลงได้เหมือนกันนะ แต่ผมก็ไม่ลงนะครับ ขี้เกียจลงนะ แล้วก็ข้ามไปนะครับ อันนี้เป็นท่าทางนะครับ เลือกเป็นเต็มหน้าจอ ปึ๊บ นี่มาแล้วครับผม เป็น Origin โอ เอส นะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นเวอร์ชันสาม หรือว่าเวอร์ชันสี่ นะ ก็เดี๋ยว เชื่อม Wi-Fi นะครับ แล้วก็ลองอัปเดตดูนะครับ ว่าได้อัปเดตเป็น Origin โอ เอส สี่ หรือเปล่า มาดูที่การอัปเดตนะครับ นี่อัปเดตระบบนะครับ ก็เป็น Origin โอ เอส สาม นะครับ ไม่รู้ว่าอัปเดตเป็น สี่ ได้หรือเปล่านะ ลองอัพดูนะครับ นี่กำลังตรวจหานะครับ ไม่มีหรอ แต่จริงๆเนี่ยน่าจะต้องมีอัปเดตนะครับ อาจจะต้องรอกันสักนิดหนึ่งนะครับ ยังเป็น Origin โอ เอส สาม อยู่นะครับ ซึ่ง iQOO Neo เก้า เนี่ยเป็น Origin โอ เอส สี่ มาแล้วนะครับ ต่อมานะครับนี่แอปติดเครื่องนี่ก็มีมาให้เยอะเลยนะครับ เราก็สามารถลบได้หมดเลยนะครับ นี่แอปจีนเนี่ย อ่ะ ลบได้นะครับ บางแอปเนี่ยก็อาจจะลบไม่ได้นะครับ อาจจะปิดการใช้งานไปก็ได้นะ โอเค เดี๋ยวค่อยลบแล้วกันนะครับ อันแรกเนี่ยเดี๋ยวมาดูเรื่องของ Control Center ก่อนนะครับ นี่เลื่อนลงมาฟื้บก็จะเหมือนกับ Origin โอ เอส สี่ เลยนะ จะมีให้ปรับนู่นนี่นั่นนะครับ เหมือนจะเป็นเหมือนตรงนี้เนี่ยจะเว้นว่างไว้นะ มีบอกความเร็วอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ ว่าใช้อยู่เท่าไหร่ แล้วก็ตรงนี้เป็นโหมด Monster นะครับ มีมาให้เหมือนกันนะ ลองเล่นกล้องกันก่อนนะครับ นี่มีกล้องมานะครับ อุ้ย เลนส์หลักนะครับ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับ ตัวนี้ไม่มีเลนส์ macro ไม่มีเลนส์ ultra wide นะครับ ก็มีเลนส์มาให้แค่อันเดียวนะครับ อีกอันนึงเนี่ยก็เป็นเลนส์ depth นะครับ เดี๋ยวมาดูโหมดดีกว่านะครับ มีโหมดกลางคืน โหมดกีฬา โหมดภาพคน นี่หนังสั้นก็มี กดเพิ่มเติมนะครับ ก็จะมีโหมด pro นะครับ มีมุมมองคู่นะครับ อ่ะ มีโหมดถ่ายพระจันทร์ด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ยซูมสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบ เท่านะครับ ถ้าเป็น iQOO Neo เก้า เนี่ย จะได้อยู่ที่ สามสิบ เท่านะครับสำหรับโหมด Super Moon มีมาให้เหมือนกันเลยนะ แล้วก็นี่ครับโหมด หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับ ลองถ่ายดูซิ นี่ครับ อันนี้เป็นแบบธรรมดานะครับ ไม่ได้เปิดโหมด ห้าสิบ ล้านพิกเซล นี่ครับ ลองซูมดูนะครับ นี่เห็นรายละเอียดเลยนะ อันนี้โหมดธรรมดานะครับ เดี๋ยวลองแบบ ห้าสิบ ล้านพิกเซล นี่ อุ้ย ดูดิ ความละเอียดนี่มาเต็มเลยนะครับ พอใช้งานได้นะครับ เรื่องของกล้องเนี่ยก็ไม่ได้เน้นอะไรมากมายนะ แล้วก็วิดีโอเนี่ยอัดได้สูงสุดอยู่ที่ สี่ เค นะครับ นี่ สี่ เค หกสิบ เลยปะอุ้ย โอ้โห สี่ เค หกสิบ ในราคา หกพัน บาทนะครับ คือโคตรดีเลยนะ นี่เลือกได้เลยนะครับว่าเฟรมตั้งต้นเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่ เป็น สี่ เค หกสิบ เลยก็ได้นะครับ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมนะครับ ด้านหน้าก็เป็น Full เอช ดี สามสิบ เฟรมธรรมดานะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ย สี่ เค หกสิบ เลยนะครับ frame rate มาที่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ความละเอียดที่ค่อนข้างเยอะนะครับ มีเปิดพวกซอฟต์แวร์กันสั่นได้นะครับ เปิดกันสั่นแบบซอฟต์แวร์นะครับ ก็ถ่ายได้อยู่ที่ Full เอช ดี หกสิบ เฟรมนะครับ ก็ยังลื่นอยู่นะครับ หกสิบ เฟรม ต่อมานะครับเป็น Ultra Game Mode นะครับ นี่มีอะไรบ้าง Ultra Game Mode นะครับ เราสามารถเพิ่มเกมลงไปในนี้ได้เลยนะครับ ก็จะมีฟีเจอร์พิเศษนะครับ แต่จะไม่เยอะเท่า iQOO Neo เก้า นะครับ ก็จะไม่มีพวกแทรก frame rate อะไรพวกนี้นะ ก็จะมีแบบอ่าเอาไว้บอทเกมนะครับ แต่ก็ได้แค่เกมจีนนะครับ อันนี้คุณภาพเอฟเฟกต์เสียงในเกม ก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะรองรับเป็นเกมจีนนะครับ ต่อมาครับการแสดงผลและความสว่างนะครับ refresh rate นะครับ มาปรับด้วยนะ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ แรงๆ ลื่นๆ การปรับปรุงภาพนี่คืออะไรกดเข้ามาดูซิ นี่น่าจะเป็นแบบซอฟต์แวร์นะครับ ปรับปรุงภาพให้มันดียิ่งขึ้นนะ ก็ปิดไว้ก่อนละกันนะครับ ความสว่างอัตโนมัติปิดไว้นะครับ ตรงนี้อัปเดตระบบนะ เดี๋ยวลองดูเผื่อมีอัปเดตมีปะยังไม่มีนะครับ เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ เป็น Origin โอ เอส สาม iQOO ซี แปด นะครับ ดูความเร็ว ซี พี ยู นะครับ สามจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ เลยนะ Dimensity แปดพันสองร้อย Octa Core นะครับ แรมเสริมนะครับ สามารถเปิดได้สูงสุดอยู่ที่ แปด กิกะไบต์ นะครับ แล้วก็ ROM เนี่ย สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ นะครับ ตัวนี้เป็น Android สิบสาม นะ ต่อมาครับ แบตเตอรี่เนี่ยก็สามารถเปิดโหมด Monster ได้ตรงนี้ ปรับเข้าไปครับ ปึ๊บ กดตกลง นี่ ขึ้นแล้วครับ เป็นโหมด Monster นะครับ ก็เปิดไว้ก็เครื่องร้อนนะครับ แบตจุแบตเร็วขึ้นนะ ก็แนะนำให้ปิดไว้นะครับ ไว้เปิดตอนที่เล่นเกมที่มันกินสเปคสูงๆนะครับ อ่ะ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ iQOO ซี แปด เดี๋ยวลองเล่น อ่า wallpaper ดูสักเล็กน้อยแล้วกันนะ wallpaper ก็สามารถตั้งได้เยอะนะครับ มีอะไรให้เล่นเยอะมาก เนี่ยดูดิ เปลี่ยนสี เปลี่ยนธีม โอ้โห เปลี่ยนได้หมดอะ เนี่ยความงดงามนะครับ เลือกได้หมดเลยให้มันโค้ง ยังไงนะ ไอคอนขนาดเท่าไหน มีให้เลือกหมดเลยนะครับ ก็อยากไปดู wallpaper นะครับ ว่าเป็นยังไงนะ นี่ครับ wallpaper ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ แล้วก็อันนี้เป็นแบบต้องโหลดเพิ่มเติมนะครับ นี่เป็นสไตล์ของระบบนะครับ ว่าจะให้มันเปลี่ยนเป็นสีอะไรนะ นี่ เป็นสีแบบน้ำตาลน้ำตาลนะครับ แล้วกดเป็นสีม่วงๆนะ นี่ เปลี่ยนได้หมดเลยนะครับ คือมันจะค่อนข้างอิสระนะครับ ภาพเคลื่อนไหวการเสียบ ยู เอส บี นะครับ ดู โอ้โห มีมาให้ด้วย คือแบบนี่ ดูดิ ใส่ใจมากนะครับ ก็สามารถเลือกได้อยู่ สาม อันนะ แต่ถ้าโหลดเพิ่มได้เนี่ยดีมากๆเลยนะครับ นี่เลือกได้หมดเลยนะว่าเวลาเปิดจะให้มันแบบ อ่า เปิดตั้งแต่ตรงไหนมา อ่ะ ลองปึ๊บ อ่ะ ปิดไปละ ปึ๊บ นี่ ปิดก็นี่ อ่า เป็นไง ภาพเคลื่อนไหวการชาร์จก็มีมาให้เลือกตรงนี้เลยนะครับ นี่ โอ้โคตรเยอะ เยอะอยู่นะ เป็นสิบเลยนะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับการแกะกล่อง iqoo Z แปด ตัวนี้นะครับ สเปคเนี่ยดีมากๆเลยนะครับ เราก็ลองเล่นเนี่ยลื่นไหลดีนะครับ กล้องก็สามารถถ่ายได้ สี่ เค หกสิบ เฟรม อ่ะ โอเคครับ นี่ผมสอนวิธีการลง Google ให้เลยแล้วกันนะ เผื่อใครจะซื้อมานะครับ ก็เข้าแอปนี้ก็ได้ครับ นี่แอป V App Store นะครับ นี่เข้ามาแล้วก็เซิร์ชคำว่า Chrome นะครับ หรือว่าเป็นเบราว์เซอร์อะไรก็ได้นะครับ ที่เพื่อนๆรู้จักนะ ก็โหลดไปเลยครับ ผมโหลด Chrome นะครับ นี่รอมันโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ แป๊บเดียวนะครับตัวนี้ คือบอกเลยว่า ซี พี ยู ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างแรงนะครับ Antutu เนี่ย เก้าแสน เกือบล้านเลยนะครับ นี่พอโหลดมาเนี่ยมันเป็นเมนูไทยให้เราเลยนะ ดูดิ เป็นภาษาไทยหมดเลยนะครับ เพราะว่ามันซิงก์กับภาษาของตัวเครื่องเรียบร้อยนะครับ ต่อมาครับเราก็พิมพ์ Google เอ พี เค นะครับ นี่ Google Play Store เอ พี เค นะ โอ้ตามด้วย เอ พี เค นะครับ แล้วก็จะโหลดเว็บไหนดีล่ะ อ่า เว็บไหนก็ได้นะครับ อันบนก็ได้ นี่ อันนี้ก็กดปึ๊บ ดาวน์โหลด นี่ Google Chrome จะไม่ทำงานจน จนกว่าคุณจะเปิดใช้บริการนะครับ อ่ะ เดี๋ยวค่อยเปิดนะครับ เราก็โหลดนี้ไปก่อนนะ ปึ๊บ อ่ะ มันแจ้งเตือนไม่หยุดเลยนะครับ เราก็แตะไปซะหน่อยนะครับ นี่ มันจะเด้งมาหน้านี้นะครับ ก็กดเปิดไปนะครับ คือมันมีตัว Google เนี่ยฝังมาให้ในเครื่องแล้วนะครับ โอเค แล้วก็มาดูที่ดาวน์โหลดนะครับ ว่ามันโหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็กดเปิดไปเลย กดเปิดก็กดใช่นะครับ ก็ติดตั้งต่อไป นี่ครับ มันจะมีให้สแกนนิ้วติดตั้งเลยนะ อันนี้ชอบมาก ปึ๊บ ก็กดเปิดครับ อนุญาต อ่ะ ยังไม่ได้ลองใส่เคสเลยนะ เดี๋ยวใส่เคสให้ดูนะ เคสนี่ก็คุณภาพทั่วๆไปนะครับ บางๆนะครับ นี่ชื่อเข้าใช้นะครับ ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ล็อกอินได้หมดเลยนะครับ ตอนนี้ก็สามารถล็อกอินอีเมลของเพื่อนๆได้เลยนะ แล้วก็ไปลงพวกคีย์บอร์ด ลงนู่นลงนี่ลงนั่น ลงแอปได้หมดเลยนะครับ ตอนนี้ก็เป็น Play Store ของไทยเรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับการแกะกล่อง iqoo Z แปด ตัวนี้หรือ Z แปด ตัวนี้นะครับ ก็เป็นรุ่นที่ราคาดีมากๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆซื้อในวันโปรเนี่ย ตามพวก Shopee Lazada หรือว่า AliExpress เนี่ย ก็จะได้ลดเยอะเลยนะครับ ก็เหลืออยู่ประมาณ เจ็ดพัน นิดๆ เจ็ดพัน กลางๆนะครับ โชคดีอาจจะได้ต่ำกว่า เจ็ดพัน นะครับ แบบผม ที่ผมซื้อมาใน AliExpress เนี่ยผมได้ประมาณ หกพันสี่ร้อย บาทนะครับ ค่อนข้างคุ้มมากๆเลยนะครับ ได้สเปคโคตรแรงนะครับ ชาร์จไว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ด้วยนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการแกะกล่อง iqoo Z แปด ตัวนี้นะครับ ใครสนใจเนี่ยพิกัดอยู่ด้านล่างใต้คลิปเลย ร้านที่ผมนำมาแนะนำนะครับ คือร้านที่ปลอดภัยสามารถซื้อได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคครับ ไปแล้วครับ อยากให้ test เกมอะไรก็คอมเมนต์มา